วันนี้ปอมและ Offroad ที วี ครับ พาชม Hyundai Staria ครับ รถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งครับ ล้ำยุคล้ำสมัย ซึ่งเปิดตัวครับเป็นประเทศแรกครับ ในภูมิภาคเอเชียต่อจากเกาหลีเลยนะ หลังจากที่เราได้รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับรถตู้อเนกประสงค์ Hyundai เอ็กซ์ วัน กันไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นที่นิยม แล้วก็ยังใช้กันอยู่ในท้องถนนจนทุกวันนี้นะครับ แต่วันนี้ครับกับ Hyundai Staria ครับ กับรูปโฉมใหม่ที่บอกเลยว่าแปลกตาไปมากครับโมเดลใหม่ครับ เปลี่ยนไปหมดเลยตั้งแต่หน้าตารูปลักษณ์เทคโนโลยีใหม่ๆครับ เครื่องยนต์ความสะดวกสบายครับที่มีมาในห้องโดยสารครับ ซึ่งมองดูจากภายนอกเนี่ยแวบแรกนะครับ ก็รู้สึกได้ถึงความล้ำสมัยครับ ที่เรียกได้ว่าไม่มีรถตู้เจ้าไหนครับ ที่ทำออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงการดีไซน์นะครับ ออกมาหน้าตาแบบนี้ดูทรงแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าก้าวไปสู่ในอนาคตครับ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับมาด้วยกันด้วย สาม สีนะครับ ก็คือมีสีดำ สีเทา สี silver ครับ ในอนาคตครับ อาจจะมีสีพิเศษนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ ส่วนค่าตัวนะครับ สำหรับเจ้า Hyundai Staria คันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดสองเก้า ล้านบาทครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นครับ แล้วก็ตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า ล้านบาทครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนครับที่เห็นได้ชัดเจนครับ และบ่งบอกถึงความเป็นอนาคตของรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นก็คือเส้นไฟ แอล อี ดี ครับ หรือว่า Daytime Running Light ครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า Staria เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากด้านนอกนะครับ รวมไปถึงกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็กล้องด้านหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์พร้อมกับเรดาร์นั่นหมายถึงระบบความปลอดภัยที่จะมีมานะครับ ด้านหน้าที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งเป็นแบบ Stop and Go นะครับ ที่ทำงานควบคู่ไปกับการเตือนการชนครับ เบรกอัตโนมัติ รวมไปถึงระบบดึงพวงมาลัยกลับ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ซึ่งระบบทั้งหมดนะครับ จะใช้กล้องเซ็นเซอร์ แล้วก็เรดาร์นะครับ ทำงานประสานงานกันรวมกันในด้านหน้านะครับ ซึ่งจะอยู่ในตัวท็อปนั่นเอง แต่ว่าด้านหน้านะครับ เกือบเป็นแบบ Full แอล อี ดี และขาดไปแต่เพียงไฟเลี้ยวเท่านั้นครับ ที่ยังคงเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี Daytime Running Light ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ Hyundai Staria ครับ ยังคงมีระบบความปลอดภัยอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตือนในจุดอับสายตาหรือว่า Blind Spot ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่มีมาด้านหลังอีก สี่ จุดด้วยกัน ภายนอกคุณผู้ชมครับ ภายนอกของ Hyundai Staria นะครับ ดูสูงโปร่งมากเลยนะครับ ซึ่งกระจกบานใหญ่นะทำให้วิสัยทัศน์ในการมองนั้นนะค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งมันอาจจะมองดูแล้วแปลกตา เพราะว่าเราไม่เคยเห็นรถตู้ครับในบ้านเราที่มีลักษณะกระจกที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็โดดเด่นครับอีกหนึ่งอย่างนั้นคือทางด้านไฟท้ายครับ ซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี ที่เรียงยาวมาตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างครับ และอย่างที่บอกครับ ด้านท้ายก็ยังคงมีเซ็นเซอร์ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายครับ ภายในของ Hyundai Staria ครับ สิบเอ็ด ที่นั่ง สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของเบาะแถวหลัง รวมไปถึงแถวด้านกลางนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเพื่อการบรรทุกสัมภาระได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแถวที่ สาม หรือแถวที่ สี่ นั้นสามารถพับนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ แล้วก็ภายในนั้นค่อนข้างที่จะกว้างขวางครับ นั่งได้สบายเหมาะกับรถ สิบเอ็ด ที่นั่ง ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่จริงๆครับ มาถึงคอนโซลด้านหน้าครับ ซึ่งถือว่าล้ำสมัยแล้วก็มีลูกเล่นมาเพียบเลยครับ พวงมาลัยครับ มาพร้อมปุ่มปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงแล้วก็โหมดต่างๆ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยมาพร้อมกับ Paddle Shift ครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ มีจอดิจิตอลครับ ซึ่งแสดงผลค่าทำงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Mode ครับ Sport Mode หรือว่าจะเป็น Normal Mode ครับ ก็จะแสดงบนจอดิจิตอลเห็นได้ชัดเจนนะครับ รวมไปถึงจอเครื่องเสียงนะครับ ที่อยู่ทางด้านคอนโซลตรงกลางก็สามารถที่จะปรับฟังก์ชันต่างๆได้เยอะมากมายครับ และอีกอย่างหนึ่งคือยังมีที่เก็บของครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับคอนโซลมาให้ด้วยครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ Hyundai Staria คันนี้ครับ เป็นดีเซล สองจุดสอง ลิตรครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดครับ เรียกได้ว่าเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็พละกำลังครับ เรียกได้ว่ามีมาพอตัวเลยครับ ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าออกตัวเนี่ย ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าครับ Hyundai Staria รถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งครับ ที่ออกแบบมาใหม่ครับ เรียกได้ว่า New Model เลยครับ ทั้งความล้ำสมัยทั้งภายนอกที่ดูแปลกตาครับ แล้วก็มาเต็มด้วยระบบความปลอดภัยรอบคันที่เรียกได้ว่าแทบทุกจุดเลย เอาเป็นว่าเราอาจจะได้เห็นรถตู้รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ออกมาหน้าตาโฉมแบบล้ำสมัยเป็นแบบในอนาคตพร้อมเครื่องยนต์ครับ ดีเซล สองจุดสอง ลิตร เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเนี่ยโลดแล่นอยู่ในท้องถนนได้อีกไม่นานครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ที่จะใช้งานรวมถึงฟังก์ชันความปลอดภัย รวมถึงความอเนกประสงค์ และมีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนั้น ผมว่า Hyundai Staria ครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าตอบโจทย์ของคุณได้ครับ